คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุลวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2568 ธนาธร-พิธากับสงครามเขมรแนวรบตะวันออกและอีสานใต้ในศึกสงครามกัมพูชารุกรานไทยนับตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมที่เริ่มปะทะกัน มีทหารบาดเจ็บ2นายก่อนจะเกิดการเปิดฉากการรบใหญ่ในวันรุ่งขึ้น จนมาถึงวันนี้ 15 ธันวาคมนับเป็นวันที่ 9 การต่อสู้และปะทะกันก็ยังดุเดือดตลอดแนวรบใน 7 จังหวัดคือสระแก้วบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีจันทบุรีและตราดน่าเศร้าก็คือไม่เพียงแต่คนในประเทศจะไม่สามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเท่านั้นต่างชาติอย่างสหรัฐอเมริกาและมาเลเซียที่ถือหางกัมพูชาก็พยายามจะเข้ามาแทรกแซงเพื่อต้องการให้ฝ่ายไทยหยุดยิงขณะที่การสู้รบยังปะทะดุเดือดอยู่ทุกวันและนอกจากนั้นแทนที่จะไปห้ามฝ่ายกัมพูชาให้หยุดรุกรานไทยก็ยังแก้ต่างให้กัมพูชาจากการแถลงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกว่าการที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่กัมพูชาลักลอบเข้ามาฝังไว้ในดินแดนไทยนั้นเป็นอุบัติเหตุดังนั้นการที่ทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีไทยและฝ่ายกองทัพไทยยืนยันว่าไม่มีการหยุดยิงอันเป็นการปฏิเสธข่าวที่นายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนออกมาให้ข่าวผ่าน Facebook ของตนเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาว่าจะมีการหยุดยิงในเวลา 4 ทุ่มในคืนวันเดียวกันและกลับลำแก้ตัวใหม่ตามสันดานกลิ้งกรอกว่าเพียงแค่เสนอหยุดยั่วยุซึ่งการเดินหน้าเผด็จศึกกัมพูชาต่อจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วและขณะเดียวกันกัมพูชาก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะยอมหันกลับขึ้นโต๊ะเจรจาเพื่อนำไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริงโดยจะเห็นได้ว่าจากการแถลงข่าวสถานการณ์ประจำวันรอบเช้าในวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาของพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่ากัมพูชาไม่ได้หยุดยิงและไทยก็จำเป็นจะต้องป้องกันตนเองตามกฎการปะทะและกฎหลักสากลซึ่งสถานการณ์ตามแนวชายแดนยังมีความตึงเครียดกัมพูชาได้ระดมยิงอาวุธหนักถล่มไทยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 4 ทุ่มคืนวันที่ 13 ธันวาคมจนถึงเช้ามีการปะทะตลอดทั้งคืนและฝ่ายกัมพูชาได้เพิ่มระดับการใช้กำลังโดยเสริมปืนใหญ่และจรวด BM-21 ในหลายพื้นที่ที่พื้นที่แนวรบตะวันออกจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดซึ่งกองทัพเรือได้ประกาศเคอร์ฟิวห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มถึงตี 5ในพื้นที่อำเภอเมืองคลองใหญ่บ่อไร่แหลมงอบและเขาสมิงหลังจากฝ่ายไทยยึดคืนบ้านสามหลังในพื้นที่อำเภอเมืองตราดที่กัมพูชาใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารและซ่องสุมกำลังอาวุธมาได้ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมนั้นฝ่ายกัมพูชายังมีการปล่อยโดรนแทรกซึมเข้ามาสอดแนมเป็นจำนวนมากอีกทั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมเมื่อวานนี้ทางกองบัญชาการกองทัพไทยยังได้ทำหนังสือเสนอต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช.ให้มีมติโดยเร่งด่วนในการสั่งประกาศมาตรการระงับการขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงหรือสินค้ายุทธปัจจัยไปยังประเทศกัมพูชารวมทั้งบูรณาการกลไกการควบคุมและเฝ้าระวังเรือสินค้าพาณิชย์เรือประมงเรือสนับสนุนการงานประมงทั้งในส่วนของเรือไทยและผู้ประกอบการทางทะเลซึ่งมีพฤติการลักลอบลำเลียงยุทธปัจจัยดังกล่าวด้วยการประกาศพื้นที่โดยรอบทะเลอาณาเขตรอบท่าเรือกัมพูชาเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยระดับสูงและนี่ก็คล้ายกับการปิดอ่าวไทยไปโดยปริยายส่วนในพื้นที่อีสานใต้จากการแถลงสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาของกองทัพภาคที่ 2ประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2568 เวลา 9 นาฬิการะบุว่าได้มีการตรวจพบโดรน UAV ที่ใช้สอดแนมและโดรน FPV หรือโดรนพลีชีพซึ่งดัดแปลงติดระเบิดพุ่งชนทำลายเป้าหมายถูกปล่อยเข้ามาเป็นจำนวนมากนอกเหนือจากนั้นในแนวรบที่จังหวัดสุรินทร์ด่านอำเภอพนมดงรักที่พื้นที่ปราสาทตาควายปราสาทคณาช่องกลางและเนิน350สถานการณ์ก็ยังหนักหน่วง ฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากระดมยิงตั้งแต่เวลาตี 5เรื่อยมาทั้งการระดมยิงปืนใหญ่และจรวด BM-21 ซึ่งมีกระสุนเข้ามาตกในพื้นที่ไร่นาและบ้านเรือนของชาวบ้านอีกด้วยจะอย่างไรก็ตามในท่ามกลางข่าวดีที่เราสามารถตอบโต้เชิงรุกในการกำจัดขีดความสามารถทางทหารของฝ่ายกัมพูชาในจุดสำคัญทำลายโดรนไปแล้ว68ลำทำลายฐานที่มั่น51แห่งทำลายรถถัง10คันยานรบ9คันปืนใหญ่7กระบอกรวมทั้งยังยึดระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถี GAM 102 LR ที่ผลิตในจีนซึ่งมีขีดความสามารถตอบสนองทั้งการต่อต้านรถถังและการโจมตีเป้าหมายยุทโธปกรณ์อื่นๆได้เป็นจำนวนมากและมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปแล้วกว่า221รายแต่ข่าวเศร้าของฝ่ายเราก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆจากตัวเลขเมื่อวันที่13ธันวาคมที่ผ่านมาทหารกล้าของเราต้องพลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยและรักษาชีวิตไปแล้ว15นายบาดเจ็บกว่า270กว่าและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นจากการโจมตีของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องโดยไม่เลือกเป้าหมายทำให้พลเรือนไทยผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตจากจรวด BM-21 1ราย และยังถูกสะเก็ดระเบิดและได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งรวมทั้งต้องอพยพหลบภัยไปอยู่ในศูนย์พักพิงอีกร่วม 200,000 คนเรียกว่าต้องพลัดที่นาคาที่อยู่จากการโจมตีเป้าหมายพลเรือนในฝั่งไทยของกัมพูชาอีกประการหนึ่งที่สำคัญด้วยความอำมหิตป่าเถื่อนของทรราชเขมรที่ชื่อฮุนเซนยังสั่งให้ทางการกัมพูชาปิดด่านพรมแดนไม่ยอมให้คนไทยที่ทำงานอยู่ในฝั่งกัมพูชารวมทั้งชาวต่างชาติและคนกัมพูชาที่ทำงานในฝั่งไทยเดินทางกลับประเทศของตนโดยทรราชเขมรผู้นี้อ้างในฐานะประธานวุฒิสภาประธานคณะที่ปรึกษาส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์และผู้นำพรรครัฐบาลจากการทำหนังสือสั่งให้ทางการกัมพูชาปิดด่านพรมแดนไทยกัมพูชาว่ามีเป้าหมายเพื่อคุ้มครองและความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองประเทศโดยเฉพาะความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางผ่านพื้นที่ชายแดนจนกว่าการหยุดยิงจะถูกนำมาบังคับใช้อย่างสมบูรณ์การสั่งปิดด่านพรมแดนของฮุนเซนดังกล่าวก็เท่ากับมีแผนเล่ร้ายที่จะใช้คนไทยที่จะอยู่ในฝั่งเขมรเป็นโล่มนุษย์ป้องกันการโจมตีจากฝั่งไทยและใช้เป็นตัวประกันเพื่อต่อรองกับประเทศไทยหากเมื่อถึงเวลาจนตรอกเพราะสำหรับชาวกัมพูชาที่จะอยู่ในฝั่งไทยนั้นโดยสันดานของฮุนเซนไม่เคยให้ค่าให้ราคาในความเป็นมนุษย์ของชาวกัมพูชาอยู่แล้วและก็รู้ว่าฝ่ายไทยไม่ได้อำมหิตผิดมนุษย์อย่างตนเองจะเห็นได้ว่าแม้แต่ทหารกัมพูชาที่ตายเกลื่อนในสนามรบเพื่อพิทักษ์ปกป้องอำนาจของระบอบฮุนเซนโดยแท้ทรราชเขมรผู้นี้ก็ยังเพิกเฉยไม่ดูดายปล่อยทิ้งเป็นซากศพและที่แปลกแต่จริงเรื่องที่เข้าข่ายการละเมิดสิทธิมนุษยชนนี้ยังไม่เห็นหน้าและเสียงของนักสิทธิมนุษยชนที่ชื่อสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch และนางอังคณานีรภัยจิตสวและนักสิทธิมนุษยชนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิความเป็นมนุษย์ของคนไทยที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขคนไทยเหมือนกันกำลังถูกกัมพูชาละเมิดสิทธิและเสรีภาพความเป็นมนุษย์จากรัฐบาลกัมพูชา และนานาอารยประเทศเหมือนกับที่เคยเรียกร้องและผู้แทนคนเขมรก่อนหน้านี้จะมีก็แต่กระทรวงการต่างประเทศของไทยเท่านั้นที่ได้มีหนังสือถึงข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนสหประชาชาติเพื่อแจ้งให้รับรู้ว่ากัมพูชาถล่มเป้าหมายพลเรือนไทยอันทำให้ประชาชนพลเรือนไทยต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บรวมทั้งการละเมิดสิทธิของฝ่ายกัมพูชาที่ห้ามชาวต่างชาติและคนไทยเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยทางบกผ่านด่านพรมแดนยิ่งไปกว่านั้นจากปากของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา10 ปีแต่ยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นออกมาพูดกลางงานกิจกรรมปิกนิกพรรคประชาชนพบประชาชนขอโทษจากใจขอไปต่อด้วยกันณสนามหญ้ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรเมื่อวันที่13 ธันวาคมที่ผ่านมาว่าหากวันนั้นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีสถานการณ์จะไม่มาถึงจุดนี้เด็ดขาดเชื่อว่าหากพวกเราเป็นรัฐบาลตั้งแต่วันนั้นเครื่องมือต่างๆจะถูกนำมาใช้ยับยั้งสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางการค้าเครื่องมือทางการทูตเครื่องมือการต่างประเทศจะถูกนำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดและสถานการณ์จะไม่มาสู่จุดนี้ที่ประชาชนต้องเดือดร้อนพลันที่สิ้นคำของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเสียงสวดไล่ส่งของคนไทยค่อนประเทศก็ดังสวนขึ้นมาว่าถ้าหากทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เจ้าของฉายานายกว่าวเป็นนายกรัฐมนตรีป่านนี้กรุงเทพเมืองหลวงของไทยก็คงจะถูกเขมรยึดไปเรียบร้อยแล้วเพราะนายพิธาผู้นี้เคยพูดว่าทหารมีไว้ทำไมและถ้ามีคนมารุกรานก็ไม่เชื่อว่าจะรบชนะอยู่ดีมิหนำซ้ำนายพิธายังเชื่อมั่นว่าประเทศที่อยู่ใกล้กันและเคยทะเลาะกันในปัจจุบันนี้ก็ไม่ทะเลาะกันแล้วพร้อมทั้งบอกว่าหลายประเทศลดกองทัพลงได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพด้วยซ้ำหากผู้นำฉลาดพอบรรทัดนี้จึงขอสำทับตามด้วยว่าถ้าให้นายกว่าวที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยคงจะเรือหายหรือชิบหายวายวอดเร็วกว่าที่คิดมากกว่า รุ่งเรืองปรีชากุล